การแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคใต้นะคะเป็นหนึ่งในในนโยบายเร่งด่วนของทุกๆรัฐบาลค่ะซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านของนางอังคณา นีละไพจิตรก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐหลังจากที่พบปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ นางอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ยอมรับว่าประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีบาดแผลจากการกระทำของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาทั้งเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะจังหวัดปัตตานีเหตุการณ์ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากที่ผ่านมาปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะยังไม่มีการสะสางรวมถึงการเปิดเผยความจริงอีกทั้งยังไม่มีการนำผู้กระทำความผิดตัวจริงมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม
คุณอังคณายังบอกนะครับว่าปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องบางเหตุการณ์ทหารพรานก็เป็นผู้กระทำผิดเองอย่างเหตุการณ์คนร้ายยิงร้านน้ำชาที่บ้านกาโสดอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเรื่องกลับเงียบหายไปครับ ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ก็มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติแต่ยังไม่สามารถย้ายทหารพรานออกจากพื้นที่ได้ก็ยิ่งส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ไว้ใจซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ที่ต้องสร้างความไว้ใจไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนโดยต้องเอาความเป็นธรรมนำหน้า
จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยปัญหามันยังอยู่ก็เนื่องจากว่ามันยังไม่มีการสะสางนะคะมันยังไม่มีการที่จะเปิดเผยความจริงมันยังไม่มีการนำคนผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมเลยใช่ไหมคะเหมือนอย่างกรณีเหตุการณ์ที่คือเซเหตุการณ์ที่เด็กที่สะบ้าย้อยนักนักฟุตบอลสิบเก้าคนถูกยิงอะไรเหล่านี้มันก็ไม่มีการที่จะบอกว่าใครเป็นคนผิด แล้วใครต้องรับผิดชอบนะคะมันจำเป็นที่จะต้องมาคลี่คลายอะค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้ความความหวาดระแวงไม่ไว้ใจกันมันก็ยังเกิดอยู่นะคะ แม้แต่ปัจจุบันเนี้ย ทหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จในนั้นน่ะบางทีทหารพรานอย่างเงี้ยไปกระทำการอะไรก็ตามที่ ที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยทหารพรานขนาดเป็นพลเรือนนะคะแต่สบต.ตามพรบ ใหม่ที่สามารถย้ายเจ้าหน้าที่ได้นะก็ไม่สามารถย้ายทหารพรานได้เรื่องแบบนี้มันกลายเป็นแบบถูกปิดไว้อะไอ้วัฒนธรรมของของทหารที่ว่า เจ้าหน้าที่ทำผิดไม่ได้อะไรเหล่านี้มันทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจอะค่ะ ตรงนี้คงต้องกลับมาดูว่าจะสร้างความไว้วางใจยังไงระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนเรื่องความเป็นธรรมเนี่ยต้องเอามานำหน้านะคะ
อย่างไรก็ตามนางอังคณาเชื่อว่าปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถเยียวยาได้ เพียงแต่ต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เข้าไปมีส่วนร่วม โดยเฉพาะการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ และสามารถร้องเรียนได้ กรณีภาครัฐกระทำการที่เกินกว่าเหตุ และภาครัฐเองก็ต้องสร้างความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งหากปล่อยปละละเลยจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ไม่หวังพึ่งพา และเกิดการแก้แค้นกันเองในที่สุดจนยากที่จะควบคุมได้
จริงๆแล้วมันแก้ปัญหาได้ มันแก้ปัญหาได้ง่ายมาก เพียงแต่ว่า ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ต้องสามารถตรวจสอบรัฐได้ ไม่ใช่ว่าตรวจสอบไม่ได้เลย อะไร มีกรณีการร้องเรียนว่า เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุอะไรเหล่านี้ หรือซ้อมทรมานเนี้ย ประชาชนไปร้องเรียนที่ไหนก็ไม่ได้ หรือบางที คือการ การที่เข้าไม่ถึงความไม่เป็นธรรมเนี่ย มันทำให้ มันทำให้ ให้ ให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่ศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม มันก็คือชาวบ้านไม่หวังพึ่งพากระบวนการยุติธรรมละ ใช้วิธีแก้แค้นกันเอง ซึ่งถ้ายังคงเป็นแบบนี้ มันก็ยากที่จะควบคุม แต่ทีนี้จะทำยังไงที่รัฐเองเนี่ยต้องหยุดก่อน รัฐต้องไม่สร้างเงื่อนไขใหม่ กรณีอะไรก็ตามแต่ที่ประชาชนรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความเป็นธรรมเนี่ย รัฐต้องคลี่คลาย ต้องมีความโปร่งใสอะค่ะ ทำผิดต้องกล้ารับผิดค่ะ